พี่ณเดชน์ของเรานะคะ จะเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวภายในปีหน้านะคะ แต่เรื่องงานในวงการบันเทิงพี่ณเดชน์ก็ยังคงเต็มที่เสมอค่ะ ล่าสุดเขากำลังจะมีผลงานภาพยนตร์ที่แฟนๆตั้งตารอคอยกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ รวมถึงจูด้วย นั่นก็คือธี่หยดภาค 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหนังผีที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายนะคะ ใน 2 ภาคแรกนะคะ โดยเฉพาะบทบาทของพี่ยักษ์ค่ะ ที่นำแสดงโดยณเดชน์ คูกิมิยะนะคะ ได้ถ่ายทอดตัวละครออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว ก่อนจะไปพูดถึงภาคที่ 3 นะคะ จูก็ขอเล่าเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับภาคแรกให้ฟังก่อนเนาะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถตามไปดูเรื่องเต็มได้นะคะสำหรับภาพยนตร์ธี่หยดภาคแรกนะคะ เข้าฉายเมื่อปีพ.ศ. 2566 ค่ะ สร้างจากเรื่องเล่าสุดหลอนที่เกิดขึ้นจริงในปีพ.ศ. 2515 นะคะ โดยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งนะคะ ที่ต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นค่ะเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อแย้มน้องสาวคนกลางของบ้านค่ะ เริ่มมีอาการป่วยอย่างประหลาดแบบหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ หลังจากที่เธอนั้นได้พบกับหญิงสาวปริศนาใส่ชุดดำนะคะ ยืนอยู่ข้างศาล จากนั้นนะคะ อารมณ์ของเธอก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ ก็คือจากเด็กสาวที่กลายเป็นคนอ่อนหวานก็กลายเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงนะคะ เอาแต่นอนซมอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนาะชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงแบบแปลกๆตอนกลางคืนค่ะ นั่นก็คือเสียงธี่หยดที่ฟังดูแล้วเนี่ยคล้ายๆกับเสียงสวดมนต์ยังไงอย่างนั้นนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกลัวตามกันไปหมดทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ พอพี่ยักษ์พี่ชายคนโตนะคะ ที่ไปเป็นทหารเนี่ยปลดประจำการกลับมาบ้านเนาะก็ได้ยินเรื่องราวแปลกประหลาดอยู่บ่อยครั้ง บวกกับพี่ยักษ์เนี่ยได้เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับน้องสาวแล้วก็ครอบครัวของตัวเองค่ะ คือเขาเนี่ยสังเกตเห็นว่าอาการป่วยของแย้มหรือว่าน้องสาวของเขานะ คือมันไม่ใช่การป่วยธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ มันเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกำลังเข้าครอบงำร่างกายอยู่เนาะ คือพี่ยักษ์เนี่ยด้วยความที่อยากจะหาคำตอบ แล้วก็อยากที่จะหาทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อปกป้องครอบครัวของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะแย้มที่อาการเนี่ยทรุดลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็คือพี่ยักษ์เนี่ยก็ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวครั้งใหญ่เนาะ แล้วก็ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากนะคะ ในการต่อสู้กับผีชุดดำที่มันกำลังคุกคามครอบครัวของเขาอยู่นั่นเอง และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในธี่หยดภาค 2 และภาค 3 นะคะ คือที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตามล่าแล้วก็ตามล้างแค้นของพี่ยักษ์ต่อไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวย่อๆแล้วก็เรื่องราวคร่าวๆของธี่หยดภาคแรกนะคะ ถ้าใครได้ดูภาคหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดก็คือผีชุดดำนั่นแหละ ซึ่งจูก็ได้เล่าเอาไว้ใน EP ของผีปอบและพวงนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปฟังเนี่ยก็สามารถตามไปฟังกันได้นะคะ และแน่นอนว่าถ้าพูดถึงความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คือมันไม่ได้มาจากแค่ความน่ากลัวหรือว่า ของนักแสดงที่แสดงเก่งๆเท่านั้นเนาะแต่มันมาจากเนื้อหาที่สร้างจากเรื่องจริงด้วยค่ะที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยอินกับเรื่องราวของครอบครัวนี้ด้วยนะคะหลังจากเหตุการณ์สุดสยองที่ครอบครัวของพี่ยักษ์เนี่ยต้องเผชิญใน2ภาคแรกนะคะเมื่อครอบครัวของพี่ยักษ์เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไม่นานค่ะซึ่งทุกคนก็หวังว่าจะกลับมามีความสุขอีกครั้งในบ้านไร่เนาะแต่ก็ต้องช็อกค่ะเพราะว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็ตามมาหลอกหลอนพวกเขาอีกแล้วนะคะเรื่องราวในภาค3เนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปสู่บทสรุปของความหลอนที่เริ่มต้นจากเสียงธี่หยดค่ะโดยเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อยี่น้องสาวคนเล็กของบ้านเนี่ยถูกลัทธิประหลาดนะคะลักพาตัวอย่างไปปริศนาค่ะทำให้พี่ยักษ์แล้วก็จ่าประพันธ์นะคะจะต้องตามล่าแล้วก็ตามหาน้องสาวคนเล็กให้เจอให้ได้แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะพวกเขาเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านต้องคำสาปที่ชื่อว่าบ้องสนุดเบียงนะคะและถูกกล่าวขานว่าเป็นที่อยู่ของสิ่งลี้ลับและสิ่งอันตรายที่รอคอยอยู่ค่ะการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ประหลาดนะคะที่เต็มไปด้วยความสยองเนี่ยแล้วก็การต่อสู้ที่ต้องใช้ความกล้าหาญที่ยิ่งกว่าเคยนะคะทำให้พี่ยักษ์ต้องใช้ทุกวิชาที่มีเนี่ยเพื่อปกป้องครอบครัวแล้วก็ยี่น้องสาวคนเล็กของบ้านให้ได้นะคะ